วันนี้ รีวิวให้ฟังหน่อยอ้อมเรื่อง เอาไปเปลี่ยนป้ายทมูล <laughs> ป้ายทมูลป้ายประมูล
เอาใหม่เอออายเขา
<laughs> เออคัดเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน นี่รถ MG4 เนาะมันก็ไม่ธรรมดานะ ก็ขน ผลไม้ ไปฝากลูกค้าของอ้อม ลูกค้าไทยประกันชีวิต
ใช่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด ลูกค้ากรุงเทพก็จะได้กินแบบนี้แหละ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นลูกค้ากรุงเทพใช่ไหม
ลูกค้ากรุงเทพก็จะได้กินผลไม้เมืองลับแล เอา เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ
ป้ายประมูลวันนี้ไปเปลี่ยนป้ายประมูลมา
ป้าย ป้ายประมูล
ไม่ได้ประมูลเอง
เออ
ไปซื้อต่อเขา
ไปซื้อต่อเขา
คนที่เขาประมูลได้แล้วเขาก็ฝากที่ขนส่ง
อืม
ก็
ขั้นตอนทำยังไง
ถ้า ขั้นตอนก็คือถ้ากรณีที่เรายังผ่อนรถไม่หมดเราก็ต้องไปขอยืมเล่ม อันนี้เราผ่อนกับ TTB แล้วก็ไปขอยืมเล่มก็ค่าขอยืมเล่มก็5,000
5,000 บาท
เออของเราใช้เวลาประมาณ7 วันนะกว่าเล่มจะมาถึงเนาะ
อืม
ก็มัดจำเล่ม5,000เสร็จปุ๊บก็ไปที่ขนส่งไปเลือกเลข
เลข
เออคนที่เขามาฝากขายเขาก็จะมีเลขแบบ ตั้งแต่ส่วนใหญ่ก็20,000ขึ้นอะเนาะ
ใช่ 25,000ขึ้นถึง
20,000 ประมาณแสนกว่าบาท
500,000ก็มี
เรามีใช่ไหม
เออ
เออ นั่นแหละ
แต่เราก็คงไม่มีความสามารถที่จะ <laughs> แต่ไม่แน่นะถ้าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เออเราก็ ไม่ไงมันก็แล้วแต่
เราเป็นคนดี
คนชอบอะไรอย่างนี้เราก็ได้มา
อืม
พอได้เสร็จปุ๊บก็เขาต้องแจ้งเข้าแจ้งออกอะเนาะ
อืม
เพราะป้ายเดิมเราเป็นกรุงเทพไง ก็ต้องแจ้งแจ้งอะไรแจ้งเข้าเหรอแจ้งออกแจ้งเข้าประมาณนั้น
อืม อืม
เออก็ทำเรื่องเสร็จปุ๊บก็ไป ตรวจสภาพรถ
อืม
ตรวจสภาพรถตรวจเสร็จก็ ไปเอาป้ายมาติดแค่นั้นแหละ
อืม
จ่ายตังค์ง่ายมาก
ง่ายมาก แล้ววันนี้ การไฟฟ้าโทรมา
เออ
เซอร์ไพรส์ว่าไงนะ
บอกว่าไม่จ่ายค่าไฟมา3 เดือน ซึ่งเราก็แบบเขาไม่มีใบแจ้งอะแล้วเราก็เตลิด เราก็ไม่ได้เคยตามหรอก สุดท้ายก็3 เดือน3,800
3 เดือน
เออ
ขับรถ โดยแบบคิดว่า ค่าไฟฟรี
เออ แล้ว
นี่มาอุตรดิตถ์เนี่ย มีแต่คนบอกว่าเจอแต่ในเต้าบีก็เจอแต่ในเต้าบีจริงๆนะ
เหมือนเรามาผิดทางเลยอะเราต้องไปส่งผลไม้ก่อนไหม
ไปส่งผลไม้ก่อน
มาทางนี้แล้วอะ
เออก็เลี้ยวไป
ก็เดี๋ยวค่อยเลาะไปทางนั้นก็ได้ เราก็จะเป็น MG ที่มี MG สีฟ้าที่อุตรดิตถ์มีประมาณสี่คันเนาะ
อืม
คนก็จะจำง่ายขึ้นเพราะว่าที่เหลือเขายังไม่ติดป้ายประมูล
อืม
ใช่
ประมูลง่ายอย่างกรุงเทพเนี่ยเลขเดียวกันกับที่เราใช้เนี่ย
แพงมาก
มัน 125,000 บาทที่ดู เราก็เลยอ้าวบ้านเราก็อยู่อุตรดิตถ์เราก็เฮ้ยถ้าบ้านละบ้านหนองบัวลำพูน่าจะถูกเนาะ
น่าจะถูก
แต่ดูเลขเดียวกันที่พะเยาอ่ะ ก็ราคานี้แหละ เออแสดงว่ามันเป็นราคากลาง
แล้วแต่พื้นที่มั้ง
ราคากลางของการประมูลว่าเลขนี้ควรจะราคาประมาณนี้แต่ถ้ามีคู่แข่งไง
แต่กรุงเทพนี่คือแพงมากเลยเนาะ
มีคู่แข่ง มีคู่แข่งเยอะ
ใช่แล้วเราก็ไปเห็นป้ายประมูลพวกของรถกระบะอะไรเงี้ยเออก็อยู่ที่3-4
เออ
พันก็โอเคนะราคาดี
เออ เพิ่งมาเข้าใจการ อยากทำการประมูลป้ายเพราะว่าไม่ได้จ่ายน้ำมัน ดันมาซื้อป้ายทะเบียน
เออ อืม
มาเปลืองอีก
ก็ประมาณนี้แหละ
ประหยัดอย่างหนึ่งก็มาเปลืองอีกอย่างหนึ่ง
เอามันก็เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่ง
อามบอล โอเครถก็ยังไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มี
มีอาจจะมีมดนี่แหละมดมันเริ่มออกจากกล่องละ เริ่มออกจากกล่องผลไม้ละ
เดี๋ยวเลยไปส่ง ผลไม้ก่อน
อืม10%